สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาอำลา patch 70 กัน วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ มาพูดเรื่อยเปื่อยเฉยๆ ก็ในภาพรวมก่อน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็กำลังจะอัพ patch 80 นานเร็วๆนี้อันใกล้นี้เอง อีกไม่กี่วัน ก็ปัญหาเรื่อง เข้าดันแล้วค้าง PVP แล้วค้าง โหลดเมืองแล้วค้าง อะไรพวกนี้ก็ปัญหายังเต็มไปหมด ก็ได้แต่ให้กำลังใจ CM รอการแก้ไขหรือว่า CM อาจจะรออัพ patch ใหญ่ทีเดียว แล้วแก้ไขทีเดียว อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่เราก็รอกันต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้ก็ อาการเน็ตผมก็แย่บ้างดีบ้างฮะทำอะไรบ้างไม่ค่อยได้ หลายๆอย่างที่ผมยังอยากจะ นำเสนอให้คนที่ ไม่เข้าใจหรือไม่รู้ยังเหมือนเดิมครับ คือเป้าหมายผมก็อยากจะสอนคนที่เล่นไม่เป็น ให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เรา รู้ ครับผม ก็ ทาง หลังจากที่ผมลงคลิป Memo 3 ไป Memo 3 ของ Black Dragon นะครับ ก็มีแฟนเพจมาคอมเมนต์ว่า อยากรู้ว่า ผมเนี่ย ใส่ชุดอะไร แล้วก็อีกพูดง่ายคืออยากดูของในตัวผมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็นี่จะ ปลาย patch ของ 70 แล้ว อีกไม่กี่วันจะอัพ 80 ก็มา ให้ดูของเลยว่าในตัวผมมันเป็นยังไง ไม่ดีอย่างที่คิดนะครับ พอผมไม่ได้ดีอย่างที่คิด เรามาไล่ทีละอย่างกันเลย ก็อาชีพ Gladiator ครับ อาชีพ ผู้ถูกทอดทิ้งใน patch นี้ ไม่รู้ว่า patch หน้าจะเป็นยังไง HP ก่อน HP ผมก็แค่ 910,000 910,000 อยู่ระดับปานกลางครับไม่เยอะมาก เพราะหลายคนเนี่ยอาจจะเกินล้านไปแล้ว แล้วก็ไม่น้อยมากเกินไปก็ลงในทั่วไปได้ ลง Black Dragon ระดับ ผมผ่าน Black Dragon แค่ระดับ Easy นะฮะใน patch นี้ ส่วน Normal กับ Abyss เนี่ย คือ ตีในกิล คือเวลา on ไม่ค่อยตรงกันก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อมกัน ได้แค่ลง Easy แบบฮาฮาเฮฮาไปฮะ MP ก็มีตามที่เห็นนี่เลยครับ อันนี้ผมอัพรีมานาเต็ม คีผมไม่ตันนะ แล้วก็เวลาจะลงคนเดียวลง หรือลงอะไรเนี่ย ผมไม่ได้สับเปลี่ยนของหรือว่าสับเปลี่ยนเจดอะไรเลย คือลงอย่างนี้แหละ 55% เนี่ยแหละ ลงธรรมดาลงคนเดียวก็ 55% ลงเป็นตี้มีธนูมาช่วยก็ได้ buff ก็คีก็เกือบตันหรือไม่ก็ตัน คี damage ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ให้ดูทีอย่างไปเลย ให้เห็นจะจ่าเลยว่ามีอะไรบ้าง ของไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ มีประมาณนี้ P Attack ก็อย่างที่เห็นนะแค่ 49,000 ไอ้แค่ซิมมาเนี่ยเสียงกึ้งกึ้ง <laughs> ก็ นี่ครับ ชุดก็ใส่ Black Dragon ชุดม่วงนะครับ 5 ชิ้น แล้วยังใส่ Full Moon บวก 10 อยู่ 2 ชิ้น เนื่องจากไม่มีตังค์ซื้อดาบแบ็ค แล้วก็ไม่มีแรงจะไปเก็บเกตด้วยฮะก็ยังคาอยู่อย่างนี้แหละ รอ patch 80 มาก็ อาจจะทำแบ็คแดงบ้าง เพราะว่า mission point ผมถึง ก็ต้องดูกันต่อไปครับ นี่ก็ประดับ มีเท่านี้ครับ ใส่แบ็คแดง <laughs> ไม่ใช่แบ็คแดงสิ ใส่ Black Dragon ม่วง 3 ชิ้น แล้วก็ใส่เป็น ต่างหู skill Hacking Stand เนื่องจาก skill นี้นี่ผมชอบมาก มันแรงมาก ก็เลย ใส่ให้มันเวล skill มันเวล10ถึงเวล16เดี๋ยวดูก่อน นี่นะครับ skill นี้ นี่เลย Hacking Stand ก็ มีประมาณนี้นะเรามาดูเรื่อง Jade ก็จะเป็น Vit กับ Strength ทั้งตัวนะครับ หัวจดเท้าเลย Vit กับ Strength ส่วนอาวุธผมก็จะใส่เป็นP Attack กับ Strength ทั้งตัวเลย นี่ครับ ส่วนประดับก็เนี่ยแบร์ Strength เนี่ยครับ2อัน ส่วน แหวนก็ใส่ P Attack ถ้าเป็นตีธาตุผมก็จะสับเปลี่ยน เป็นธาตุแสงหนักๆก็ใส่เตียดแสงเข้าไป เพิ่มธาตุแสงเข้าไปเปลี่ยนฉายา ก็จะเป็นนี้ครับ ฆ่ามังกร100ตัวอันนี้ผมทำไปแล้ว ก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก costume ผมก็เนี่ยชุดเน่าๆครับชุดเดิม <laughs> ไม่เปลี่ยนไปไหนก็มีหมวก เป็น costume ส้มอันหนึ่ง ก็อันนี้ของเก่าๆเดิมๆครับอันนี้ก็ฟุกเปิดกาชาฟรีได้มา ก็ถือว่าโชคดีระดับหนึ่ง ไปเรื่องซิลนี่ ก็จะเรียงตามปกติตาม step เลยฮะคือ Strength HP คิ Vit นะครับเวล70หมดเลย AGI P Attack P Def แล้วก็ M Def ตอนแรกจะใส่ ลังเลว่าจะใส่ Final ดีไหมแต่ราคามันสูงไปหน่อยผมจนด้วยนะครับก็เลยใส่เท่านี้แหละ ผมเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีโทรศัพท์เข้านะครับก็ อย่างที่บอกครับผม ค่อนข้างจะจนไปหน่อยนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่ Final นะก็เลยเล่นเป็น damage ล้วนไปส่วน กรอบม่วงก็จะเป็นเนี่ยธรรมดาครับ70ใส่ธรรมดาเลย skill ก็Gravity Ball เหมือนเดิมฮะ ใช้ได้หลากหลายประโยชน์พี่ๆก็ได้หรือว่าลงดันก็ได้ Talisman ก็จะเป็น Talisman กรอบฟ้า4อันด้านหน้าส่วนอันด้านหลังก็จะเป็นอินเตอร์หมดเลย ไม่ใช่ระดับซูเปอร์นะฮะ นี่ฮะเป็น P Attack แล้วก็ Strength ติด Vit นี่โชคดีมาก ได้มาถูกนะ Critical AGI HP Vit ให้มา P Def M Def นะฮะ ก็ ที่ไม่ใส่ final เพราะว่าดูสถานะ นี่ครับ <laughs> มัน ผมไม่เล่น final เลย 0% แต่ปกติชอบ ปกติผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก 5% 7% แต่ทีนี้ไม่เล่น final เลยเน้นความถึก แล้วก็ damage อันน้อยนิด ขออย่างน้อยขอลงไม่ตายแหละ <laughs> ให้ตายให้น้อยๆหน่อย ได้ตียังดีกว่า ตีแรงแต่ว่าไม่ได้ตีนะ โอเคก็ นี่ครับไม่มีอะไรฮะ ของทั้งตัวก็มีประมาณนี้ครับ นี่เลย ก็ ปลายแพท70ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนะฮะถ้าสงสัยเรื่องอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ย ถ้ามัน ผมทำให้สุดความสามารถครับอะไรที่มันไม่สามารถทำได้เนี่ยต้องขออภัยจริงๆ บางอย่างขอมาแล้วผมก็ทำไม่ได้ขออภัยจริงๆก็3 ปีแล้วนะ3 ปีแล้วกับการเล่นเกมนี้ก็อยู่มานานพอสมควรหนึ่ง เราก็ควรจะให้กำลังใจทาง CM บ้างนะครับก็อย่าไปว่าเยอะเกินไป บางอย่างเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา โอเคก็ขอบคุณมากครับ